สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ วันนี้ทำกำคอยแล้วครับ เอาสูตรหลักหน่วยล่าง สูตรที่ดับ สูตรที่พลาดครับ ขาดใจงวดที่แล้วไม่มาครับ นี่ไงครับงวดที่แล้ว 4 5 7 9 1หวยออก 83 ครับ ผิดครับงวดที่แล้วผิด ก็เลยงวดใหม่นี้เด่นอะไรเนี่ย มีคนอยากจะดูสูตรที่หลุดนะครับ อาจารย์ก็เลยทำมาให้ดูหนึ่งสูตรครับ <coughs> เอาไปไว้ใช้ เอาไว้ดูเล่นๆนะครับ ไม่เสียกระตังสักบาทเดียว วิธีทำครับ แสนบวกหน่วยครั้งสองบวกหน่วยครั้งที่สองบวกร้อยครั้งที่สี่นะครับ แล้วก็บวกศูนย์บวกหนึ่งบวกสองบวกสองบวกสองบวกโค้ดนะครับ ทำยังไงครับ เดี๋ยวปิดไว้อีกทีนึงนะ ตามนี้นะครับ แสนบวกหน่วย แสนบวกหน่วยครั้งสองหน่วยครั้งสองร้อยครั้งสี่นะ ร้อยครับไม่ใช่แสนเอาลืมอีกแล้วครับ อาจารย์ว่าจะทำสกอตเทปใหม่อยู่ ติดไปก่อนครับสกอตเทป 3M มันละลายกับยางมันก็เลยลื่นลูดถลาย ร้อยครับ ร้อยก็คือ8 หน่วยครั้งสองนะ8บวกหน่วยครั้งสองเนี่ย หน่วยครั้งสองซ้ำร้อยครั้งสี่ลองดูนะครับ8บวกหน่วยครั้งที่สอง8บวก7เป็น5 5บวก7เป็น2 2บวก6เป็น8นะครับ แล้วก็8บวก0เป็น8เอาวางมาตรงนี้นะ8บวก1เป็น9 9บวก2เป็น1นะ1บวก2เป็น3 3บวก2ก็เป็น5เป็น5ครับ <laughs> โอ้ยอาจารย์ อาใหญ่กันเนี่ยอาจารย์ ครับผลที่ออกมาก็คือ ถูกนะครับงวดพวกนี้จะถูกอยู่ งวดต่อมาออก29ครับก็ถูกนะครับเห็นไหม มี9นะครับตามนี้นะ นี่แหละ แล้วก็อยากจะดูงวดต่อไปก็อย่างเช่น งวดต่อมานะบวกได้ 5 6 8 0 2ครับบวกตามสูตรนี่แหละ อาจารย์วันนี้ตัวขี้เกียจเข้าสิงแล้วขี้เกียจทำเพราะเป็นสูตรที่เราพลาดนะ งวดต่อมาก็ออก70ครับก็เลยมี0ให้ชมอยู่ถูกต้องนะครับงวดต่อมาเด่น2 3 5 7 9ครับผม ออก69นะครับพี่น้องครับ69งวดต่อมาเด่น3 4 6 8 0นะครับ3 4 6 8 0ไว้ออก23ก็ มี3นะครับ23งวดต่อมาเด่น2 3 5 7 9ครับคืองวดวันที่1กันยานะครับ1กันยา นะ1กันยามาแล้วครับ1กันยาออก79ครับมี9เห็นไหมครับ มี9นะ แล้วทีนี้ก็ งวด16กันยา90246ครับ ออกอะหยัง ออก90ครับถูกต้องครับมี0งวดต่อมาหลักหน่วยล่างนะเด่น3 4 6 8 0นะครับ ออก83ครับออก83นี่ดาวนะ2ตัวล่างดาว มี3ครับงวดต่อมา78024ครับหลักหน่วยล่างครับออก38มี8อีกแล้ว ครับ งวดต่อมาเด่น8 9 1 3 5ครับ ออกอะไรออก95ถูกต้องครับมี5งวดต่อมาเด่น78024ครับ หวยออก57ก็มี7ถูกต้องนะครับ alright นี่งวดต่อมาเด่น1 2 4 6 8ครับ หวยออก82ถูกต้องครับผม งวดต่อมาเด่น4 5 7 9 1ครับ หวยออก83โอเคครับ วันนี้ลงเหวครับลงเหว แหกโค้งเบรกแตกครับไม่เข้า นะครับ ไม่เข้าอ๋ออยู่ไหนแล้วเนี่ย ว่าเดี๋ยว แหม เอาใหม่เอาใหม่วันนี้เด่น1 2 4 6 8นะครับหวยออก83ครับ ไม่ใช่ไอตัวนี้มันอยู่ตัวนี้ครับ82ถูกต้องครับ1 2 4 6 8 ต่อมา4 5 7 9 1นะครับ ออก83ครับตกเหวลงเหวครับลงคลองไม่เข้าครับผิดเฟลนะแล้วออก83เฟลนะงวดต่อมางวดวันที่30ธันวาครับเด่น5 6 8 0 2 30ธันวา64นะครับ30ธันวา64เด่น5 6 8 0 2กับ F ดาวหน่วยล่างนะครับ FD F ดาวหน่วยล่าง5 6 8 0 2งวดที่แล้วมันผิดนะครับงวดที่แล้วคืองวดวันที่ งวดที่แล้วคืองวดวันที่16ธันวานะครับ16ธันวานี่ออก83 fail ครับ fail ผิด mistake นะงวดใหม่นี้เอา802จะผิดต่อหรือจะมาอันแน่คิดเอาเองครับอาจารย์ เอามาให้ดู เล่นๆครับ เอามาให้ดูเล่นๆเท่านั้นเองไม่เห็นเป็นไรใช่ไหมครับดูไว้ดูไว้ครับ ท่านชอบก็จัดไปถ้าไม่ชอบก็ ทิ้งไว้ตรงคูหน้าบ้านนั่นแหละครับไม่ต้องเอาเข้าบ้าน ดีไหมครับยุติธรรมดี โอเคนะครับวันนี้ ได้อีกหนึ่งสูตรก็เป็น2สูตรนะครับวันนี้ อย่าลืมติดตามครับอาจารย์แอ๊ดคารามายนะครับมีสูตรให้ท่านนะครับ มีสูตรให้ท่านได้เอาไปคำนวณเอาไปแจก แฟนหรือพ่อตาแม่ยายเพื่อนฝูงของท่านนะครับสูตร นี้ก็เป็น EP ที่14แล้วนะครับ EP ที่14โอเคนะครับเดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาต กินข้าวก่อนครับข้าวเที่ยง ยังไม่ได้กินครับ โอเคนะครับกดติดตามนะครับเดี๋ยวจะมีสูตร เด่นตัวเดียวหรือดับตัวเดียวนะ เดี๋ยวไปดูหัวข้อก่อนว่ามีใครขออะไรมาบ้างนะครับ จะได้จัดให้ เอาให้สะใจกันไปเลยนะครับติดตามเรียนออนไลน์คำนวณสูตรหวยกับอาจารย์แอ๊ดคารามายนะครับกดติดตามไว้ด้านล่างนะครับกดสัญลักษณ์กระดิ่งนะจะได้แจ้งเตือนที่ก็มีกระดิ่งให้ท่านกดไว้เป็นกระดิ่ง เพื่อว่าท่านจะได้ไม่พลาดเวลาอาจารย์อัปเดตข้อมูลใหม่ๆ จะส่งตรงถึงมือท่านจะเด้งดึงให้ท่านเห็นก่อนใครนะครับคนที่ไม่กดติดตามอย่าหวังว่าจะได้เห็นนะครับไม่แจ้งนะครับแจ้งฟรีครับไม่ได้คิดตังค์ YouTube ก็จะส่งไปให้ถึงมือของท่านนะครับโอเคครับสวัสดีครับ